สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเพาะเมล็ดนะครับ เมล็ดผักสลัดนะครับทำให้เขามีรากนะครับ เราจะใช้เวลาทั้งหมด 48 ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ 2 วันนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าเมล็ดเขามีลักษณะยังไงนะครับ โดยผมจะแยกด้านหัวด้านท้ายให้ชมนะครับ ก็คือด้านหัวจะเป็นแหลมๆนะครับ ด้านท้ายก็แหลมครับ แต่แหลมทู่นะครับ ส่วนด้านที่รากจะงอกนะครับ คือด้านท้ายนะครับ ด้านทู่นะครับ จะเป็นด้านที่รากเขาจะงอกออกนะครับ นี่ครับ มันก็จะงอกประมาณนี้นะครับ รากจะออกด้านท้ายนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้รู้จักเมล็ดกันแล้วนะครับ จะแนะนำขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ก็จะเตรียมเมล็ดนะครับ เพื่อที่จะนำมาเรียงใส่ทิชชู่นะครับผม ก่อนจะเรียงนะครับ เราก็จะเอาทิชชู่ใส่กล่องพลาสติกนะครับ แล้วก็ ฉีดฟอกกี้ฉีดให้ชุ่มนะครับ แล้วก็จะนั่งเรียงทีเมล็ดนะครับ เราจะเรียงประมาณนี้ครับ เราจะเรียงให้ด้านหัวกับด้านท้ายอยู่ด้านเดียวกันนะครับผม ก็เรียงไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอนะครับ ตามจำนวนเราที่เราต้องการนะครับ ก็นั่งเรียงไปเรื่อยๆครับ ใช้แหนบนะครับ ใช้แหนบคีบเมล็ดนะครับ ทีละเมล็ดนะครับ คีบวาง คีบวาง คีบวางนะครับผม ตอนที่เราวางเมล็ดนะครับ ให้ใช้แหนบกดเมล็ดลงนิดนึงนะครับ กดให้มันติดกับทิชชู่นะครับ กดเบาๆนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเรียงเมล็ดเสร็จนะครับ เราก็จะมาใส่ความชื้นเข้าไปโดยการฉีด ฟอกกี้นะครับ ฉีดห่างๆนะครับ ให้มันแบบเป็นไอลงไป ถ้าเราฉีดใกล้นะครับ เดี๋ยวเมล็ดมันจะกระเด็นนะครับ เพื่อป้องกันเมล็ดกระเด็น โอเค ก็ฉีดประมาณนี้ครับ ให้เมล็ดมีความชุ่มชื้นจะได้ติดกับทิชชู่นะครับผม แล้วก็จะมาแก้ไขเมล็ดที่มันอาจจะเบี้ยวไป ที่มันอาจจะเบี้ยวไปนะครับ โอเค ให้มันอยู่ด้านเดียวกันทั้งหมดนะครับ รากจะได้ตรงๆนะครับ เวลางอกออกมา โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือปิดฝาครับ นี่ครับ โดยฝานะครับ ผมจะมีลูกศรนะครับ นี่ครับ ฝาปิดจะมีลูกศร เขียนไว้นะครับ ว่า ลูกศรชี้ลงคือด้านท้ายของเมล็ดนะครับ เราจะให้ด้านท้ายเมล็ดมันชี้ลง โอเค ปิดฝานะครับ โอเคครับ เราก็จะเอาไปวางในตู้เย็นนะครับ เบาๆนะครับ เดี๋ยวมันจะสะเทือน โอเค เราจะวางในตู้เย็นนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มนะครับ พรุ่งนี้ก็ 4 ทุ่มมาเอาออกนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเอาออกนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเอาออก จากตู้เย็นนะครับ ถ้าครบ 24 ชั่วโมงแล้ว นี่ครับผมมันจะทำลูกศรไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่า ด้านล่างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายคือลูกศรชี้ลงนะครับ แล้วเราก็จะเอา ไปตั้งไว้ข้างนอกนะครับ โดยการ นี่ครับ ให้เอาด้านท้ายลงนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ตั้งแบบนี้อีก 24 ชั่วโมง รากก็จะตรง นะครับ วันนี้ ให้เอาด้านท้ายชี้ลงพื้นนะครับ หลังจากที่ครบ 48 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้รากประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอามาลงที่ฟองน้ำนะครับ โดยฟองน้ำเราจะใส่ถาดนะครับ ให้ใส่น้ำด้วยนะครับ ให้ชุ่มๆนะครับ เราจะเติมน้ำเข้าไปแล้วกดฟองน้ำให้มันชุ่มนะครับ ให้มันอุ้มน้ำนะครับ แล้วเราก็จะนำแหนบมาคีบทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ นำแหนบคีบเมล็ดที่มีรากแล้วนะครับ มาใส่ร่องฟองน้ำสำเร็จรูปนะครับ ที่จะมีร่องกากบาทไว้สำหรับเสียบเมล็ดนะครับ อันนี้ผมจะคีบออกมาทีละเม็ดมาวางไว้ก่อนนะครับ มาวางไว้ คีบออกทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ แล้วก็เลือกเมล็ดที่มันรากตรงๆก่อนนะครับ เลือกเมล็ดที่มันสมบูรณ์ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเอาไม้ตะเกียบนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ เอามาถางร่องนะครับ ถางร่องกากบาทของฟองน้ำนะครับ เพื่อที่จะยัดเมล็ดลงไปนะครับ โดยฟองน้ำก็เปรียบเสมือนดินนะครับ อุ้มลำต้นไว้นะครับ ก็จะยัดลงไปแบบนี้นะครับ ให้โผล่แต่เมล็ดนะครับผม ให้รากจมลงไปในฟองน้ำนะครับผม ก็เรียงไปเรื่อยๆจนเต็มถาดครับผม ก็ขั้นตอนนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับผม สำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดีก็อาจจะต้องมีแว่นตาแว่นขยายนะครับผม ก็ทำกันไปเรื่อยๆครับผม นี่นะครับผมก็ทำทั้งวันทั้งคืนครับ <laughs> ยิ่งเพาะเยอะยิ่งต้องเรียงเยอะนะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องละเอียดหน่อยนะครับ ก็ต้องอดทนนะครับ พอหลังๆมาก็จะเริ่มสบายแล้วครับผม สู้กันไปครับทำไปเรื่อยๆครับผม ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ปลูกผักเราต้องใจเย็นๆนะครับ เราจะใจร้อนไม่ได้นะครับทำไปเรื่อยๆครับผม สู้ๆครับผม หลังจากที่เราเรียงเสร็จนะครับ เราก็จะเอาไปตั้งข้างนอกนะครับ ตั้งในที่ที่มีแดดส่องเข้าได้นะครับ เราจะไม่หลบเข้าร่มนะครับ เราจะตั้งกลางแดดเลยครับ ขั้นตอนนี้สำคัญครับ ถ้าเขาได้แดดเขาก็จะโตสวยครับ แต่ถ้าเขาขาดแดดเขาจะยืดนะครับ จะไม่สวยนะครับ จะเสียเลย เราต้องตั้งกลางแดดนะครับ เราก็จะมาวางไว้กลางแดดนะครับ แล้วก็จะเอาน้ำมาเติมใส่ถาดนะครับผม ก็เติมประมาณครึ่งฟองน้ำครับ ให้น้ำมันขึ้นมาประมาณครึ่งฟองน้ำนะครับ แล้วก็จะอยู่แบบนี้ประมาณถึง 7 วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราเรียงเมล็ดครั้งวันแรกเลยนะครับ ประมาณ 7 วันครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนต่อไปนะครับ